นพดล ปัทมะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับวันนี้ผมจะอภิปรายร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 68 ในส่วนที่เป็นงานด้านต่างประเทศนะครับ ผมจะ อภิปรายครอบคลุมอยู่4ประเด็นครับท่านประธานครับ เรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของความท้าทายด้านต่างประเทศหรือสภาพปัญหา เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของการ ออกมาตรการหรือนโยบายในการแก้ไขปัญหา แล้วก็ด้านที่3จะเป็นเรื่องการจัดเม็ดเงินในการแก้ไขปัญหา และประเด็นสุดท้ายผมจะเสนอแนะให้รัฐบาลไปแก้ปัญหา ท่านประธานที่เคารพครับ ในขณะนี้เรื่องความท้าทายด้านต่างประเทศของประเทศไทยในเวทีโลกเนี่ยมีอยู่5เรื่อง เรื่องแรกก็คือ เราต้องเผชิญกับสภาวะการเมืองระหว่างประเทศแบ่งขั้วเศรษฐกิจระหว่างประเทศแบ่งค่าย หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า decoupling นะครับ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของบทบาทและสถานะของประเทศไทย หลังรัฐประหารสถานะของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเท่าที่ควร จึงทำให้เราไม่สามารถกำหนดวาระด้านต่างประเทศได้อย่างชัดเจน ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หรือความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยจะต้องมาทบทวนครับว่าเราจะเผชิญความท้าทายนี้ได้อย่างไร ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของความมั่นคงรูปแบบใหม่หรือปัญหาของ เขาเรียกว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซึ่งประเทศไทยจะต้องหาแนวทางในการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นเรื่อง PM 2.5 ยาเสพติดข้ามแดนเรื่องของผู้ลี้ภัยหรือเรื่องแม้กระทั่งเรื่องของอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ และประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับ ประเทศไทยมีความท้าทายว่าเราจะนโยบายต่างประเทศคือนโยบายที่เป็นส่วนขยายของนโยบายในประเทศ เราจะเอานโยบายต่างประเทศมาแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศอย่างไรนี่คือความท้าทาย5เรื่อง ท่านประธานครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามีแนวทางในการกำหนดนโยบายต่างประเทศหรือการดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างนี้ครับ เรายึดมั่นประโยชน์แห่งชาติต้องมาก่อน แต่ประโยชน์แห่งชาตินั้นจะต้องตกถึงมือประชาชน เราจึงเรียกว่านโยบายต่างประเทศที่กินได้ ท่านประธานที่เคารพครับ นโยบายต่างประเทศที่กินได้ที่ผมอยากจะกราบเรียนท่านนั้น เรามีแนวคิดในแง่ของการที่จะแก้ไขปัญหาอยู่ ประเด็นแรกก็คือ นโยบายการทูตทางเศรษฐกิจ เชิงรุก ที่รัฐบาลนี้กำลังดำเนินการผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เหมาะกับเวลาครับท่านประธานครับ เราจำเป็นจะต้องไปขยายตลาดและคว้าโอกาสในโลกมาใส่มือคนไทย นี่คือนโยบายต่างประเทศเชิงรุกที่พรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการ ซึ่งเราก็เสนอให้รัฐบาลไปดำเนินการ ในแง่การขยายตลาดเนี่ยเรามีอยู่2เรื่องครับเรื่องแรกก็คือเร่งเจรจาข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือ FTA ก่อนรัฐบาลนี้มาบริหารประเทศเนี่ย เรามี FTA อยู่ 14 ฉบับ ประเทศ 18 ประเทศ แต่หลังจากมาบริหารประเทศเราได้เซ็น FTA กับศรีลังกาครับ จึงมีจำนวน FTA เพิ่มเป็น 15 ฉบับ แล้วก็ครอบคลุมพื้นที่ครอบคลุมประเทศอยู่ 19 ประเทศ ในขณะนี้ผมเข้าใจว่าทางกระทรวงพาณิชย์ครับ กำลังที่จะพยายาม เจรจาอยู่อีก FTA นะครับอยู่ 6 ฉบับ แล้วก็จะยกระดับ FTA อยู่ 5 ฉบับ ซึ่งผมอยากจะใช้เวลาสั้นๆ ในตอนที่แนะนำให้รัฐบาลได้ไปเร่งเจรจาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากการขยายตลาดที่จะให้สินค้าไทยได้แต้มต่อมีตลาดเพิ่มมากขึ้น ผู้ส่งออกสามารถที่จะมีตลาดได้มากขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลนี้พยายามในการที่จะไปคว้าโอกาส มาใส่มือคนไทย คืออะไรครับก็คือเรื่องของการที่ท่านนายกมนตรีได้เดินทางไปประเทศต่างๆ ตั้งแต่บริหารประเทศมาได้ไปเดินทางไปอย่างน้อย 15 ประเทศ ไปพบปะกับบริษัทใหญ่ๆประมาณ เข้าใจว่าเกือบ 100 บริษัท นะครับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเกือบ 100 บริษัท มีคนกระแนะกระแหนครับท่านประธานว่าท่านนายกเดินทางไปแล้วได้อะไรนะครับสิ้นเปลืองงบประมาณผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับเวลาเดินทางไปต่างประเทศไปเจรจาประเด็นระหว่างประเทศเนี่ย มันไม่ใช่ไปอาบแดดนะ มันมีประเด็นที่จะต้องเจรจาเนี่ยหนักมากในฐานะที่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ผมเข้าใจความเหนื่อยยาก ท่านนายกเหนื่อยครับ หนัก แต่ผมเห็นความแน่วแน่ในการที่ท่านจะทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้นเนี่ยเราต้องให้กำลังใจในส่วนนี้ ผมว่าคำวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าไปแล้วสิ้นเปลืองงบประมาณนั้นน่ะ ผมว่าไม่เป็นธรรมกับท่านนายกซึ่งอันนี้ผมคิดว่าอยาก จะชี้แจงไม่ได้ชี้แจงแทนนะครับแต่ในฐานะที่ผมเป็นคนที่คิดว่าต้องเอาความจริงมาพูด ในขณะนี้ผลพวงจากการเจรจาที่ท่านนายกได้เดินทางไปเนี่ย เข้าใจว่าได้มี ความประสงค์ในการที่จะมาลงทุนในประเทศไทยประมาณหลายแสนล้านบาท นะครับท่านประธานครับมีบางบริษัทที่ยังไม่ได้มา เมื่อโอกาสมันไม่มาหาเราเราก็ต้องเดินออกไปหาโอกาสครับ มีบางบริษัทยังพิจารณาอยู่กำลังศึกษาความเป็นไปได้อยู่ซึ่งก็คงจะตัดสินใจในอนาคตการ ลงทุนเป็นแสนล้านมันไม่ใช่เพาะถั่วงอกนะท่านประธาน 2-3 วันต้องเสร็จแล้วกินได้นะครับมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นผมมั่นใจครับว่าเรื่องของ การที่ประเทศไทยจะเชื้อเชิญนักลงทุนมา ขยายโอกาสแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าห่วงโซ่มูลค่าของโลกหรือ global value chain เนี่ยเป็นเรื่องที่ไทยจะต้อง เชื่อมโยงกับโลกเชื่อมโลกเชื่อมไทยนะครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่าขนาดเราไปเจรจาเนี่ย ยังไม่มีหลักประกันเลย ว่าเขาจะมาลงทุน แต่ถ้าเราไม่ไปเนี่ยหลักประกันมีแน่นอนครับเราจะล้มเหลวเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าโอกาสในการที่ท่านนายกได้เดินทางไปเจรจาเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านแล้วก็เราก็รอความสำเร็จ การขยายตลาดและการ คว้าโอกาสมาใส่มือคนไทย ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่อง ignore Thailand นะท่านประธาน ผมว่าเป็นความสำเร็จอีกแล้วหนอ Thailand เป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมแล้วก็เราให้กำลังใจมาประเด็นที่2ครับท่านประธานความท้าทายเรื่องที่2คือ สถานะของประเทศไทยในเวทีโลกเนี่ย ถูกตั้งคำถามหรือไม่ ผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องกอบกู้เกียรติภูมิ และก็สร้างบทบาทไทยในเวทีโลก DNA ของพรรคเพื่อไทยท่านประธานครับ ก็คือการให้ความสำคัญกับเพื่อนบ้าน แล้วก็สร้างกรอบของอาเซียนในวงกลมใหญ่ขึ้นมาแล้วท้ายที่สุดก็เป็นวงกลมใหญ่ก็คือเวทีโลก เรายึดมั่นนโยบายตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยครับ เขาเรียกว่า prosper thy neighbor ก็คือว่าเติบโตไปกับเพื่อนบ้าน มั่นคงไปกับเพื่อนบ้านถ้าเพื่อนบ้านดีเราก็สามารถที่จะแสวงหาความร่วมมือทวิภาคีได้เรื่องยาเสพติดเรื่อง คนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเรื่องแรงงานเถื่อนนะครับอีกหลายๆเรื่องนั้นเป็น DNA ของพรรคเพื่อไทย เรา อยากจะหาตำแหน่งแห่งหนของประเทศ ว่าประเทศไทยควรจะวางตำแหน่งตัวเองในเวทีโลกอย่างไร ตกผลึกอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้สนับสนุน ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้สนับสนุนสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองในโลกนี้ เขาเรียกว่าเป็น active promoter of peace and prosperity ก็คืออันนี้คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยและนโยบายของรัฐบาล และผมคิดว่าถ้ารัฐบาลในอนาคตจะมาใช้แนวคิดนี้ไม่เสียหายครับ เราจะต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับเพื่อนบ้านกับอาเซียนและเวทีโลก ในระดับอาเซียนเนี่ยท่านประธานครับมันมี ประเด็นที่ท้าทายอาเซียนอยู่ ก็คือเรื่องพม่าเรื่องเมียนมานะครับขอใช้คำใหม่เมียนมา เมียนมายังเป็นประเด็นที่ท้าทายความเป็นปึกแผ่นของอาเซียน อาเซียนยังคืบหน้าช้ามาก ฉันทามติ5ของอาเซียนตั้งแต่ออกเมื่อปี 2561 ยังคืบหน้าน้อยครับอันนี้เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทย แล้วก็รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญเราจะต้องผลักดันการแก้ไขปัญหาเมียนมา ปัญหาในเมียนมานี่กระชอกครับข้ามพรมแดนมายังประเทศไทย พื้นที่ชายแดน 2,416 กิโลเมตรเนี่ย ยาวมากประเทศไทยอยู่ในตำแหน่งที่รับผลกระทบแล้งแล้วแล้งเล่าครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการฤดูแล้งเขาจะสู้รบกันนั่นเป็นเรื่องที่เราจะต้อง แก้ไขให้ได้เกาให้ถูกที่คัน แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุคืออะไรครับคือสร้างสันติภาพเอกภาพและเสถียรภาพในพม่าให้ได้ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าประเทศไทยมีความท้าทายที่จะทำให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเรื่องพม่าเรื่องเมียนมาเป็นเรื่องที่เราจะต้องเกาะติดแล้วก็แก้ไขปัญหาผมจะพูดในตอนท้ายตอนเสนอแนะรัฐบาลว่าควรจะทำอย่างไร การที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่หลวงพระบางประชุมอย่างไม่เป็นทางการมีมติให้ประเทศไทยช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแก่เมียนมาเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2567 ช่วยไป 20,000 คนประมาณ 3 หมู่บ้าน ได้รับคำชื่นชมทั่วไปครับ แต่แค่เท่านั้นไม่พอท่านประธานฮะเขาเรียกว่าการช่วยเหลือการดำเนินการมันต้อง sustain มันต้องต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นผมจึงเสนอให้รัฐบาลว่าท่านไม่มีใครมานั่งฟังนะครับแต่อยากจะฝากไปว่า ท่านควรจะช่วยเหลือ พม่าทางด้านมนุษยธรรมต่อเนื่อง ประเทศไทยควรจะเปิดโอกาสเป็นประตูรับการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมจากทั่วโลกและส่งผ่านไปเมียนมานะครับ ในเวทีโลกครับท่านประธานครับเมื่อกี้ผมพูดถึงเพื่อนบ้านอาเซียนและก็เวทีโลก เวทีโลกเนี่ย ประเทศไทย ดำเนินการอยู่3เรื่องที่ผมเฝ้าติดตาม เรื่องแรกเราได้สมัครเพื่อเป็นสมาชิกคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ รอบปี 2568 ถึง 2570 ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องหาเสียงกันต่อไปนะครับว่าเราจะได้รับเสียงพอที่จะได้มีที่นั่งใน UNHCR หรือไม่ เรื่องที่2ก็คือประเทศไทยได้สมัครเป็น สมาชิกขององค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจและ องค์การ เขาเรียกองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า OECD นั่นเอง มีประเทศ 38 ประเทศเป็นสมาชิกครับ โชคดีครับ ผมเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์นี้เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา ทาง OECD ได้ตัดสินใจที่จะรับใบสมัครของไทยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรับเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ บางคนถามครับ คุณเป็นประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่ กำลังพัฒนายังไม่ได้เต็มที่เนี่ย ไปสมัครเป็นสมาชิก OECD แล้วจะได้อะไร ผมอยากจะกราบเรียนว่าเราจะได้ตลาดครับเราจะได้การลงทุนครับ แล้วเราจะผลักดันประเทศไทยให้พ้นกับดักประเทศรายได้ปานกลางซึ่งเรื่องนี้เป็นประโยชน์โดยตรงที่เป็นสมาชิกของ OECD นะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นการดำเนินการที่ใช้ได้ดีอันนี้เป็นผลงานของอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศที่ผ่านไปนะครับแต่ก็รัฐบาลนี้ก็ทำต่อ อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่น่าสนใจและก็ผมก็เห็นด้วย การที่ประเทศไทยสมัครเป็นสมาชิกของ BRICS ก็คือบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ และก็อีกหลายประเทศนะครับ ผมเข้าใจว่ารัฐมนตรีต่างประเทศได้บินไปที่มอสโกแล้วก็ไปกล่าวถ้อยแถลงเพื่อที่จะเห็นเจตนารมณ์ของประเทศไทยที่จะเป็นสมาชิกของ BRICS ขณะเดียวกันท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณแพทองธารชินวัตรก็เพิ่งไปวลาดิวอสต็อกเพื่อที่จะไปคุยเกี่ยวกับเรื่อง BRICS BRICS นี้ประเทศไทยได้ไปแถลงครับว่าเราจะเป็น bridge ให้ BRICS ก็คือจะเป็นสะพานเชื่อม BRICS กับประเทศที่กำลังพัฒนาและภูมิภาคต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าทำสำเร็จก็คงจะช่วยเพิ่มพูนบทบาทและสถานะของประเทศไทยในเวทีโลกได้ค่อนข้างสูงนะครับ ผมอยากจะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าบทบาทของไทยในเวทีโลกในเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม แล้วก็ถ้าทำได้เนี่ย คำกล่าวที่บอกว่าประเทศไทยจะต้องกลับมาอยู่ในจอเรดาร์ของโลกนั้น เราพูดลอยๆไม่ได้หรอกครับ ต้องมีการดำเนินการ ไทยจะต้องกลับมาอยู่ในจอเรดาร์ของโลกไม่ใช่แบบเบลอๆ แต่ต้องแบบ bright ๆก็คืออย่างชัดเจนแล้วมีทิศทางนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์นี่ไม่พูดไม่ได้เลยครับ ศัพท์เท่ๆภูมิรัฐศาสตร์จริงๆผมเนี่ยไม่ชอบศัพท์อะไรที่มันสวิงสวายมากกับท่านประธาน ก็คือการเมืองระหว่างประเทศนั่นแหละครับ การแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจนะครับ จีนถ้าพูดจริงๆ ก็คือจีนกับสหรัฐอเมริกา วันนี้ผมเจอท่านทูตสหรัฐอเมริกาก็ได้คุยเรื่องนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ มีคนถามผมว่า เราต้องเลือกข้างไหม เราต้องเลือกข้างจีนหรือเลือกข้างสหรัฐอเมริกาคำตอบก็คือเราไม่จำเป็นต้องเลือกข้างครับ เราต้องดำเนินนโยบายการต่างประเทศอย่างสมดุล เราต้องมีการประกันความเสี่ยงอย่างมีทิศทาง เราไม่จำเป็นจะต้องถอยห่างจากมหาอำนาจชาติหนึ่งชาติใด อเมริกาก็เป็นมหามิตรของเราเกือบ 190 ปี จีนก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับเราไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวการลงทุน การทำมาค้าขายเราส่งทุเรียนไปจีน เราไม่สามารถที่จะ ถอยห่างจากคนหนึ่งคนใด เราต้องแนบชิด คือถ้าร้องเพลงนี่ไม่ต้องร้องเพลง Torn Between Two Lovers ฮะ ไม่ต้องเลือกระหว่างคนรักสองคน แต่อยากจะใช้เพลงของทาทายัง อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคน นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ถอยห่างจากประเทศหนึ่งประเทศใด แต่ปัญหาตอนนี้คือต้องสร้างให้กระชับแน่นกับทุกประเทศ เพราะประเทศไทยอะไรครับ เห็นไหมครับ ผมตั้งโจทย์ว่า ประเทศไทยจะเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนสันติภาพ และความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาค เมื่อเราวางตำแหน่งของเราเช่นนี้แล้วเนี่ย การที่เราจะทำอะไรเราก็ไม่เป็นที่เคลือบแคลงใจของทุกประเทศ ทำไมผมถึง กำหนดตำแหน่งหรือเสนอกำหนดตำแหน่งให้ประเทศไทยให้ชัดเจนซะก่อน นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ขาดแคลนในโลกนี้เราต้องยอมรับที่ World Economic Forum ก็อภิปรายกันครับ คือ trust ครับ ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันเนี่ยมันหายไป ถ้าไม่มีเรื่องนี้แม้กระทั่งความสัมพันธ์ส่วนตัว ถ้าไม่เชื่อใจกัน ก็มีปัญหาทุกคนนะครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่ ทุกท่านตอบเลย เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะฮะเรารักทั้งสองคน เราใกล้ชิดทั้งคู่ ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงไหนครับ บางคนบอกว่าประเทศไทยเฮ้คุณเป็น middle power หรือเป็นประเทศมหาอำนาจระดับกลางเนี่ยคุณจะดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างไร เราบอกว่าเราจะดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างสมดุลบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศจำคำพูดผมไว้นะครับเขาเรียกว่า rule based international order กติกาโลก การปฏิสัมพันธ์ในโลก หรือการดำเนินการนโยบายต่างประเทศบนพื้นฐานของกฎเกณฑ์นี่คือสิ่งซึ่งเราต้องทำนะครับ ท่านประธานครับผมมีเวลาอีกประมาณ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับมีเวลาอีกประมาณ4นาที มีอย่างนี้ครับก็คือประเด็นสุดท้ายเรื่องของเขาเรียกว่าภัยคุกคาม หรือความมั่นคงภัยคุกคามรูปแบบใหม่ก็คือเรื่อง PM 2.5 เรื่องผู้ร้ายข้ามแดนเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ไปแล้วนะฮะเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์แล้วก็เรื่องของ Cyber Crime เรื่องนี้ผมเน้นแค่2ประเด็นครับ ตอนนี้ไทยเผชิญกับเรื่อง PM 2.5 ข้ามแดน ซึ่งต้องแสวงหาความร่วมมือจากเพื่อนบ้าน เข้าใจว่ารัฐบาลได้ริเริ่มนโยบายเขาเรียกว่า Clear Sky Strategy ก็คือ ยุทธศาสตร์ฟ้าใสกับลาวกัมพูชา แล้วก็พม่า เพื่อที่จะปกป้องพี่น้องคนไทยไม่ให้ได้สูดควัน ฝุ่นพิษข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเรื่องนี้ให้กำลังใจรัฐบาลแล้วควรทำให้สำเร็จครับเพราะมะเร็งปอดในภาคเหนือค่อนข้างมีตัวเลขค่อนข้างน่ากังวลใจ ท่านประธานครับหลังจากดูงานแล้วเนี่ยเรามาดูเงินสักนิดหนึ่งครับ เงินที่รัฐบาลได้จัดสรรให้กระทรวงการต่างประเทศปีนี้ประมาณ 9,000 ล้านนะครับประมาณ 9,000 ล้านเศษละตัวเลขกลมๆนะครับเพิ่มขึ้น204ล้านเพิ่มประมาณ2 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำครับต่ำ แต่ด้วยศักยภาพและความสามารถของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยผมเคยทำงานสั้นๆไม่นานครับรู้ดีว่าเก่งครับ สุจริตและมีประสิทธิภาพผมเชื่อมั่นว่างบประมาณ 9,000 ล้านเนี่ยแม้ไม่ได้มากตามที่เขาต้องการ แต่ผมมั่นใจว่าเขาสามารถผลักดันงานต่างๆเพื่อพวกเราได้มีติติงเรื่องเม็ดเงินนิดเดียวครับก็คือเรื่องของ งบประมาณทางซอฟต์พาวเวอร์148 ล้านผมคิดว่าควรจะต้องเพิ่มเติมขึ้นนะครับเพราะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย จะต้องผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของเรื่องอื่นๆมวยไทยอาหารไทยดนตรีไทยภาพยนตร์ไทยแต่ส่วนตัวจะต้องผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทางการทูตของเขาเองด้วย เราเคยได้ยินคำว่ายิ้มสยามจำได้ไหมฮะท่านประธานครับ มันมี นัยยะ แฝงมากกว่านั้นครับประเทศไทยเมื่อคุณเป็นคนที่จะไปส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งในโลกนี้การยิ้มของคุณมันมีนัยยะว่าเราอยากจะให้ทุกคน ได้หันหน้าพูดคุยกันโดยสันติวิธีบนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศโดยประเทศไทยสามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่า โยนเมล็ดพันธุ์ของความไว้วางใจมากกว่าไปใส่ไฟแห่งความขัดแย้งในเวทีโลก ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องเงิน ผมจะไม่ใช้เวลามากนะครับเพราะว่าไม่ใช่ประเด็นใหญ่ของกระทรวงการต่างประเทศแม้ว่าจำเป็นนะครับเพราะนั้นผมอยากจะ มีเวลาอีก1 นาทีกว่าผมอยากจะจบ ด้วย ข้อเสนอแนะ7ข้อให้รัฐบาลครับ ก็หวังว่าฝ่ายเลขาของทางรัฐบาลคงจะนั่งฟังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่นั่งฟังเดี๋ยวผมจะโน้ตแล้วส่งไปให้ ท่านประธานครับข้อแรกก็คือเรื่องของ ปัญหา เศรษฐกิจแบ่งขั้วการเมืองแบ่งค่ายหรือ decoupling เนี่ย บางคนใช้คำว่า de-risking อะไรก็แล้วแต่เนี่ย น่ากังวลนะครับ ประเทศไทยจะต้องผลักดันนโยบาย ทางเศรษฐกิจเชิงรุก อย่างต่อเนื่อง ต้องเร่งเจรจา ข้อตกลง FTA กับต่างประเทศผมเข้าใจว่ามันมี2อันที่จ่อที่จะเซ็นก็คือไทยกับ EFTA EFTA ภาษาอังกฤษเขาใช้สมาคมการค้าเสรีแห่งยุโรป เข้าใจว่าประชุมมา9ครั้งแล้วครั้งที่10จะประชุมรอบที่10เป็นราวนะเรียกเป็นราวรอบที่10เดือนสิงหาคม นะครับกระทรวงพาณิชย์ดูแลอันที่2คือผมฝากครับ ไทย EU ไทย EU สำคัญยังไงครับมันไม่เข้าว่าประเทศเดียว EU มี20กว่าประเทศเพราะฉะนั้นถ้าไทย EU สำเร็จเนี่ยเราจะเพิ่มตัวเลข GDP ได้ถึง 1.28% เราสู้เวียดนาม เราต้องสู้กับเวียดนามฮะแข่งขันกับเวียดนามเพราะฉะนั้นผมให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับท่านเป็นคนที่มีขีดความสามารถสูงนะครับ ข้าวเก่าก็ขายได้ข้าวใหม่ก็ขายดีนะครับเพราะนั้นก็ให้กำลังใจท่านที่จะผลักดันเรื่องการเจรจา FTA ต่อไป ชดเชยเวลาที่เสียไปหลังจากที่ EU ไม่คุยกับเราหลังรัฐประหาร ไป5ปีครับไม่เจรจาจึงมาเริ่มเจรจาใหม่ ประเด็นที่2ครับคือเรื่องของบทบาทและสถานะของไทยในเวทีโลก ท่านประธานครับผมขออีก1นาทีนะครับ บทบาทของไทยในเวทีโลกย้ำอยู่เสมอครับไทยต้องเป็นผู้สนับสนุนส่งเสริมสันติภาพและความมั่งคั่งที่ความมั่งคั่งในโลกนี้อันนี้คือเป็นตำแหน่งของเราเลยประเทศไทย ไม่ทะเลาะกับใครฮะ เราเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งสันติภาพอันนั้นเป็นเรื่องที่ผมกราบเรียนไปแล้วการช่วยเหลือพม่าทางด้านมนุษยธรรม จะเรียกว่าจุดมนุษยธรรม หรือระเบียงมนุษยธรรมก็แล้วแต่ต้องทำต่อและเปิดประตูให้ทุกชาติเข้ามาช่วยประเด็นที่3เรื่องการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ดุเดือด การทูตอย่างสมดุลเท่านั้นที่เป็นคำตอบการประกันความเสี่ยงอย่างมีชั้นเชิงเท่านั้นที่เป็นคำตอบ พูดง่ายแต่ทำยากครับฝากท่านรัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ได้ไปผลักดันฮะท่านนายกท่านรับผิดชอบหลายเรื่องประเด็นที่4เรื่องของการเผชิญความมั่นคงของมนุษย์ PM 2.5 เนี่ยไม่แก้ไม่ได้ครับ ทำแต่เนิ่นๆกับเพื่อนบ้านเจรจากันครับว่าคุณต้องไปจัดการแหล่งกำเนิด ฝุ่นในประเทศของคุณนะครับเข้าใจประเทศเมียนมาจะไม่สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้หมดแต่คุณต้องทำเพราะว่าพี่น้องคนไทยเดือดร้อนครับ ฝุ่นไม่รู้จักเส้นเขตแดนครับท่านประธานครับประเด็นที่4ครับ ประเด็นที่5ครับคือเรื่องของเมียนมา เนี่ยท่านประธานฮะท่านรู้สึกไหมว่า ผมว่าอาเซียนต้องเข้มแข็งกว่านี้ผมเสนอนโยบายแก้ไขปัญหาเมียนมาโดยบันได2ขั้นครับขั้นแรกก็คือตั้ง Troika Plus ให้ไทยทำงานร่วมกับประธานอาเซียนคือลาวทำงานร่วมกับจีนทำงานร่วมกับอินเดียทำงานร่วมกับบังคลาเทศเพราะว่ามีชายแดนติดกับพม่า แล้วก็คิดค้นโรดแมพเพื่อแสวงหาสันติภาพเอกภาพและความมั่นคงในพม่า step ที่2ไทย กลุ่มนี้แหละครับไปเชิญ SAC ฝ่ายรัฐบาลไปเชิญ NUG ฝ่ายต่อต้านไปเชิญผู้นำ ชนกลุ่มน้อยเข้ามาพูดคุยกันเพื่อแสวงหาทางออกในพม่า ไม่ทำสองทางนี้ไม่มีทางสำเร็จฮะผมกล้าการันตีไว้เลยนะครับท่านประธานครับประเด็นที่6ครับ จบแล้วท่านประธานอีก2ประเด็น ประเด็นที่6เพิ่ม แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ โดยการเพิ่มยอดค้าชายแดนครับ แล้วก็เร่งเจรจาพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนของไหล่ทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยกัมพูชา OCA ผมเข้าใจว่าคณะกรรมการเทคนิคร่วมกำลังจะแต่งตั้งในขณะนี้ซึ่งหวังว่าจะคืบหน้าเอาน้ำมันและแก๊สมาใช้โดยมีเงื่อนไขว่าไม่เสียดินแดน ท่านประธานครับประเด็นสุดท้ายประเด็นที่7ทุกวันครับผมนึกถึงเขา6ตัวประกันคนไทย ในกาซา ท่านประธานก็มีบทบาทในการไปเจรจาช่วยเหลือคนไทยครั้งแรกนะครับเรายังเหลืออีก6คนวันนี้ผมได้ขอให้ทางทูตสหรัฐอเมริกาได้ช่วย นะครับ ผลักดันเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องไปเจรจาเพื่อที่จะช่วยปล่อยตัวประกันมาให้เร็วที่สุดท่านประธานที่เคารพครับผมจบแล้วครับ งานต่างประเทศเนี่ยเป็นงานที่เน้นผลสำเร็จของงานท่านประธาน ถ้าเปรียบเป็นกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่ยิมนาสติกลีลาแต่มันเป็นฟุตบอลครับ แพ้ชนะอยู่ที่การยิงประตู เพราะฉะนั้นความสำเร็จของงานจำเป็น ผมให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านทำงานหนักเหนื่อยนะครับเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น ผมหวังว่างบ68ที่จัดสรรให้กระทรวงการต่างประเทศ เราจะกอบกู้เกียรติภูมิของประเทศคืนมากอบกู้ศักดิ์ศรีของคนไทยคืนมา สร้างรายได้ขยายโอกาสให้กับประเทศไทยผมขอสนับสนุนงบ68แล้วก็การทำงานทางด้านต่างประเทศตามที่ได้กราบเรียนไปครับท่านประธานครับขอบคุณครับ